สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถขุดนะครับขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นของยี่ห้อ HITACHI นะครับรุ่น ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK-3 นั่นเองนะอ่าวันนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นการทำงานที่ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับอ่านี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดทัวร์เก๋งกับเครื่องยนต์ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับว่าสภาพภายในกับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะเขาเป็นรถขุดที่มีลายแยกมาให้ด้วยแบบนี้นะครับเนี่ยนะมีลายหัวกระแทกมาพร้อมเลยนะครับเนี่ยนะอ่าตัวนี้เนี่ยมาแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปติดเพิ่มเนี่ยลูกค้าต้องเสียเพิ่มประมาณ สองถึงสาม แสนเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบลายกระแทกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ อ่า ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK นะครับชุดเฟรมของเขาเนี่ยก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็จะมีแบบรอยที่เกิดจากอายุการใช้งานนิดหน่อยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติของรถขุดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่น่าซีเรียสนะฮะนี่นะครับ นะพวกบอดงบอดี้ของเขาเนี่ยก็มาสภาพโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเปิดช่วงแผงหม้อน้ำให้ดูนะครับ นะฮะ อ่า นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพในแผงหม้อน้ำของเขานะครับ นี่นะสภาพแผงหม้อน้ำกรองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับเวลาสวิตช์เนี่ยก็สามารถเปิดสวิตช์ได้แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นี่นะ ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK นะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดขึ้นแอร์ด้านบนหัวเก๋งให้ดูด้วยนะครับ ชิป นี่นะ นี่นะครับสภาพภายในของเจ้าตัวนี้ก็มาสภาพโอเคเลยนะครับ เนี่ยนะฮะชุดพนงผนังเพดานของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับ นี่นะอันนี้สตาร์ทแล้วนะครับเครื่องยนต์รุ่นใหม่แบบนี้นะครับก็จะสามารถทำงานได้เงียบเลยนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้สตาร์ทแล้วนะครับถ้าเกิดตอนนั่งขับทำงานในหัวเก๋งเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องยนต์จะทำงานได้เงียบมากๆนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในของเขานะครับ อ่า นี่นะฮะ ZX สองหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็จะตีตา HITACHI แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบกล้องหลังมาให้เราด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าสวยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับคันนี้ก็ปั๊มมาแห้งสวยเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวปั๊มไฮดรอลิกเลยนะครับ นี่นะฮะตีตา ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK แบบนี้เลยนะครับ อ่าเฟรมอีกฝั่งหนึ่งก็มาสวยเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยผุของตัวเนื้อเฟรมนะครับ นี่นะฮะ boom arm ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับบุ้งกี่มาเต็มนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ นี่นะฮะ สภาพด้านบนก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยสนิมมากมายเลยนะครับนี่นะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวตะแกรงเหล็กนะครับกันเศษวัสดุเนี่ยหล่นใส่หัวเก๋งเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยดูมาแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะใช้ในไซต์งานก่อสร้างมานะครับถ้ามีพวกตะแกรงเหล็กกันหัวข้างบนเนี้ยครับส่วนมากจะเป็นใช้ในไซต์งานก่อสร้างมานะครับ นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราดูมอเตอร์สวิงกันนิดนึงนะครับ อ่าชุดมอเตอร์สวิงก็สวยนะครับแพ control เนี่ยแห้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับอ่าเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีความเด่นเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง Isuzu นะฮะตามสไตล์ Isuzu เลยนะครับเขาจะเด่นเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็พวกกองเกิงอะไรของเขาเนี่ยก็จะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาประหยัดด้วยนะครับอ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะฮะสภาพภายในหัวเก๋งแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว HITACHI ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK-3 คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะ HITACHI ZX สองหนึ่งศูนย์ LCK-3 ตัวนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปรายละเอียดของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอรอบคันเนี่ยนะฮะละเอียดละเอียดของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ดูชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test นะฮะมาลองดูรถตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาสวยเลยนะครับระบบต่างๆของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้หมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว HITACHI ZX210LCK-3 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ